สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนพัฒน์ชูประเสริฐโชคครับ ชื่อเล่นชื่อนีโอครับ
ส่วนผมเด็กชายแทนคุณอินนาชื่อเล่นชื่อไก่โอเลขที่ ยี่สิบห้า ครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านไปเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้เรียนในเทอมนี้นะครับ
ในส่วนของหยดน้ำนะครับ เราก็จัดในรูปแบบของนิทรรศการนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสอง part ได้แก่ การปฏิวัติเขียวแล้วก็ชุมชนนะครับ จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยครับ
ครับ ก็ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของการเกิดปฏิวัติเขียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปีกุลค่ะ
ชื่อยาตันค่ะ
ก็ของเรานะคะก็จะเป็นทำเกี่ยวกับไทม์ไลน์การปฏิวัติเขียวค่ะ หรือว่าก็คือเป็นเส้นเวลาของเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในการปฏิวัติเขียวค่ะ ซึ่งก็จะระบุไว้ตามนี้
โดยเส้นเวลาของเราก็จะใช้เป็นปีคริสตศักราชค่ะ
ก็ในปีแรกนะคะคือปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม เนี่ย ตามบันทึกของนายฮอเรซ คาร์บอนนะคะ ก็ได้มีการวิจัยสายพันธุ์ข้าว ในประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็คือข้าวสาลีของประเทศเกาหลีค่ะ โดยทำให้เกิดพันธุ์ข้าวใหม่ขึ้นมาที่มีความคงทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีค่ะ แล้วก็พอช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย นายนอร์แมนเบอร์ล็อกเนี่ยก็ได้นำมาวิจัยต่อค่ะ
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ก็ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิ Rockefeller Foundation ค่ะ ที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งโดยจอห์นดี จอห์นดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ค่ะ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสามหก ก็ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิฟอร์ด ที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ก่อตั้งโดยเฮนรี่ ฟอร์ด และเอสเซล ฟอร์ด ค่ะ
แล้วก็ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะคะ ในปีนี้เนี่ยก็ได้มีการเริ่มการปฏิวัติเขียวอย่างจริงจังค่ะ โดยนอร์แมนเบอร์ล็อกที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ เพราะว่าเหมือนว่ามีประชากรจำนวนมากเนี่ยที่ขาดแคลนอาหาร แล้วก็ ผลผลิตไม่ไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งข้าวที่นำมาพัฒนาต่อเนี่ยก็คือข้าวสาลี
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ก็ได้มีการก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ International Maize and Wheat Improvement Center ที่ประเทศเม็กซิโกก่อตั้งโดยนอร์แมน บอร์ล็อกค่ะ
ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยที่เม็กซิโกก็ได้มีการประสบความสำเร็จในการทำปฏิวัติเขียวค่ะ การปฏิวัติเขียวเนี่ยก็เลยได้แพร่กระจายไปยังประเทศต่างๆ
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อินเดียและปากีสถานมีคนอดอยากเป็นจำนวนมาก ส่วน ยู เอส เอ ก็ได้ทำการปฏิวัติเขียวและส่งออกข้าวสาลีค่ะ
แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เนี่ยค่ะ การปฏิวัติเขียวก็ได้เริ่มเข้ามาในไทย โดยที่ทาง ยู เอส เอ เนี่ยได้ส่งนักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการทำปฏิวัติเขียวให้สำเร็จ
ในปี หนึ่งเก้าหกสาม ศูนย์การเรียนรู้ International Maize and Wheat Improvement Center มูลนิธิ Rockefeller และมูลนิธิ Ford ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่มากขึ้น ทำให้มีประสิทธิภาพในการวิจัยมากขึ้นค่ะ
ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ ก็ได้มีการคิดค้นข้าวพันธุ์ใหม่ ซึ่งก็คือข้าวพันธุ์ ไอ อาร์ แปด แล้วก็พัฒนาพันธุ์ข้าวอื่นๆค่ะ เช่น พันธุ์ข้าว ไอ อาร์ ยี่สิบหก แล้วก็พันธุ์ข้าว ไอ อาร์ สามสิบสอง
ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือประเทศอื่นในการทำปฏิวัติเขียวค่ะ
แล้วก็สุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ประเทศจีนแล้วก็อินเดียก็ได้มีการเริ่มเข้ามาทำปฏิวัติเขียวค่ะ
จากไทม์ไลน์ทั้งหมดก็ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับเส้นทางของของการปฏิวัติเขียวในแต่ละปีมากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดอย่างที่ระบุไว้ว่ามีประชากรจำนวนมากที่ขาดแคลนอาหาร แต่การปฏิวัติเขียวก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำสำเร็จนะคะได้แก้ปัญหาสำเร็จ แต่การแก้ปัญหานั้นก็เป็นผลดี แต่ก็อาจจะเกิดผลเสีย เช่น เกิดส่งเกิดการส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งปัจจัยที่ทำให้มีการปฏิวัติเขียวขึ้นมาก็มีอยู่หลายปัจจัยค่ะ ซึ่งเราก็ได้ยกตัวอย่างมาสี่ปัจจัยก็คือ เทคโนโลยี การชลประทาน การดัดแปลงพันธุ์ข้าว แล้วก็การใช้ปุ๋ยและสารเคมีค่ะ ซึ่งในจุดนี้เดี๋ยวเราจะให้ทางกลุ่มต่อไปได้อธิบายรายละเอียดของข้อดีและข้อเสียของการทำปฏิวัติเขียวค่ะ
นะครับก็จะเป็นการใช้ปุ๋ยแล้วก็สารเคมีนะครับก็
ก็จากที่กลุ่มที่แล้วได้พูดไปนะคะว่าปัจจัยในการเกิดปฏิวัติเขียวเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ ปัจจัย ซึ่งแต่ละปัจจัยเนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียของมันเอง ปัจจัยที่หนึ่งก็คือการใช้ปุ๋ยและสารเคมีค่ะ มีข้อดีก็คือข้อที่หนึ่งให้ผลผลิตที่สวยงามตามความต้องการของผู้บริโภค และที่เราดูได้จากภาพนี้นะคะ เป็นภาพของผลผลิตที่ไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ จะเห็นได้ว่ามีรูพรุนอยู่เต็มไปหมด ต่างจากอีกภาพหนึ่งที่เป็นภาพของผลผลิตที่มีการใช้สารเคมี ซึ่งมีความสวยงามมากกว่าค่ะ แล้วก็ข้อสองก็คือช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็ข้อสามคือช่วยลดความเสียหายของผลผลิต ซึ่งทั้งสองข้อนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มปริมาณของผลผลิตให้มากขึ้น โดยเราสามารถดูได้จากกราฟนี้นะคะ เป็นกราฟของการใช้ปุ๋ยในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยมีการใช้ปริมาณปุ๋ยที่เพิ่มมากขึ้น ส่งมาส่งผลมาสู่กราฟนี้นะคะ ที่เป็นกราฟปริมาณของผลผลิตด้วยกัน ที่มีจำนวนมากขึ้นในช่วงปีที่ใกล้เคียงกัน แปลว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของข้อเสียนะคะ คือทำให้แมลงแข็งแกร่งขึ้นจากการใช้สารเคมี ทำให้ต้องใช้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทำให้ปัญหาไม่จบสิ้นค่ะ แล้วก็สองนะคะยังทำให้แมลงดีเนี่ยตายไปด้วย แมลงดีเนี่ยเป็นแมลงที่ช่วยเราในการกำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะ แต่ในเมื่อเราพ่นยาไปเนี่ยเราไม่สามารถบังคับได้ว่าเราจะจัดการเฉพาะแมลงศัตรูพืชเท่านั้น ทำให้แมลงดีที่เป็นผู้ช่วยของเราเนี่ยได้ตายไปเพิ่มขึ้น สามก็คือมีต้นทุนสูงทำให้เกิดการขาดทุนค่ะ โดยที่เราดูได้จากกราฟรายจ่ายของเกษตรกรนะคะ เห็นว่ารายจ่ายที่มากเป็นอันดับสองของเกษตรกรก็คือค่าปุ๋ย ส่งผลมาสู่กราฟนี้เป็นกราฟของจำนวนเกษตรกร จะเห็นว่าเกษตรกรที่รวยเนี่ยมีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เกษตรกรที่จนเนี่ยมีจำนวนมากถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ คือส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้บริโภค มีทั้งอาการเฉียบพลัน เช่น เวียนหัว ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน ไปจนถึงอาการสะสม เช่น เป็นมะเร็ง เป็นเบาหวาน อัมพฤกษ์ อัมพาต
ก็ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือการดัดแปลงพันธุ์ข้าวนะครับ ขอเชิญได้เลยครับ
ปัจจัยที่สองก็คือการดัดแปลงพันธุ์ข้าวนะคะ เกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เกิดมาเพื่อการแก้ปัญหาเรื่องผลผลิตมันไม่เพียงพอกับประชากรที่เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อดีก็คือพื้นที่มันเท่าเดิมแต่ว่าสามารถให้ผลผลิตได้มากขึ้น สังเกตได้จากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด ที่มีการใช้พื้นที่ในการทำการเกษตรเท่าเดิมในขณะเดียวกันกับได้ผลผลิตที่มากขึ้นค่ะ ข้อดีข้อที่สองก็คือพันธุ์ข้าวที่ได้รับการดัดแปลงอ่ะจะทนต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้น ที่ที่ไม่เคยปลูกได้ก็สามารถปลูกได้ค่ะ อย่างเช่น พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งก็สามารถปลูกได้ ส่วนข้อเสียก็คือพืชพันธุ์ท้องถิ่นมันจะหายไป เพราะว่าคนนิยมมาใช้พืชที่ได้รับการดัดแปลงแทนค่ะ ต่อมาก็คือมีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อทำการเกษตรเพราะว่าหวังรายได้ที่มากขึ้น สังเกตได้จากพื้นที่ป่าในประเทศไทยที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่ อ่าพื้นที่ป่าเคยมี ห้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศค่ะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหลือแค่เพียง สามสิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศค่ะ ข้อเสียข้อสุดท้ายก็คือเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำให้ดินเสื่อมสภาพ เพราะว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือการปลูกพืชแค่ชนิดเดียวในหนึ่งพื้นที่ ทำให้พืชอาจขาดแร่ธาตุในดินค่ะ
ต่อไปนะครับ ปัจจัยที่สามครับก็คือการชลประทานนะครับ ขอเชิญขอเชิญคุณเคขึ้นมานะครับ
ครับข้อสามนะครับก็คือเอ่อเอ่อการชลประทานนะครับ ก็ข้อดีครับก็คือสามารถทำนาได้ทั้งปีครับ ไม่ต้องรอฝนตก แล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่นาได้มากขึ้นด้วยครับอ้าวเอ่อเอ่อเช่นอย่างนี้นะครับ ก็คือภาคเอ่ออีสานนะครับ ก็คือเอ่อตอนแรกอ่ะคือแห้งแห้งแล้งมากแต่ตอนเนี้ยคือแบบ คือเอ่อมีน้ำเยอะขึ้นมาเลย แล้วก็ส่วนข้อเสียนะครับคือคนนะครับจะใช้น้ำเยอะครับ ก็คือเขื่อนเอ่อเช่นนะครับเขื่อนสิรินธรนะครับ มีเอ่อตอนแรกมีน้ำอยู่ เก้าร้อยสิบจุดสามแปด นะครับ ตอนนี้เหลือ แปดร้อย แปดร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็เขื่อนเขื่อนอุดมรัตน์นะครับ ตอนแรกมีน้ำอยู่ หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ก็คือ เอ่อ ก็คือน้ำครับ เวลามันเพิ่มครับ มันจะเพิ่มแบบน้อยๆนะครับ แต่ว่าพอมันลดนะครับ ก็คือมันจะลดแบบเยอะนะครับ ลดฮวบลงไปเลย
เพราะปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับ
ค่ะก็ปัจจัยที่ สี่ ก็คือการใช้เทคโนโลยี ซึ่งข้อดีก็คือเป็นการช่วยทุ่นแรงเกษตรกรก็จะมีรถไถนาเครื่องสี เครื่องสีข้าว เครื่องสูบน้ำแล้วก็ส่วนข้อเสียของมันก็คือจะเป็นเรื่องมลพิษของเครื่องจักรที่ทำให้เกิดโลกร้อนก็จะเป็น ไอเสียดีเซลถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดลครับของการปฏิวัติเขียวนะครับ
ค่ะก็อันนี้จะเป็นโมเดลนาข้าวนะคะ ที่เราทำขึ้นมาเพื่อจำลองพื้นที่ทำการเกษตรค่ะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นนาข้าวก่อนการปฏิวัติเขียวนะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีผลผลิตไม่มากทำให้เกษตรกรมีรายได้น้อยค่ะ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยเกษตรกรจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำนาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้ควายในการไถนา หรือว่าการใช้สมุนไพรในการไล่แมลงศัตรูพืชค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนาข้าวหลังจากการปฏิวัติเขียวค่ะ ซึ่ง จะมีการใช้ปุ๋ยแล้วก็สารเคมี การใช้ เทคโนโลยีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นรถไถนาค่ะ แล้วก็มีการดัดแปลงพันธุ์ข้าว และสุดท้ายก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการชลประทานค่ะ ซึ่งนั่นจะส่งผลดีต่อผลผลิตทำให้มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็เกษตรกรสามารถนำไปขายแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมีการใช้ยาฆ่าแมลงทำให้แมลงหนีตายไปด้วย แล้วก็ทำให้ในผลผลิตมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ค่ะ ซึ่งนั่นจะเป็นส่งผลเสียต่อผู้บริโภคเมื่อบริโภคเข้าไปค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องนี้นะครับ เราก็ไปได้ไปศึกษาจริงนะโดยการไปภาคสนามที่จันทบุรีนะครับ อำเภออำเภอเดี๋ยวนะอำเภอแหลมสิงห์ตำบลบางสะเก้านะครับ ก็ ขอเริ่มด้วย ประวัติก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ไป เรียนเรื่องเรียนเรียนเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติเขียวนะครับ เราก็ได้ไปภาคสนามที่ จังหวัดจันทบุรีครับอำเภอแหลมสิงห์ตำบลบางสะเก้านะครับ ก็ จะเริ่มศึกษาที่ประวัติก่อนเลยนะครับ ขอเชิญเฟซกับนโมครับ
สวัสดีครับ
ก็หลังจากที่การปฏิวัติเขียวได้
ก็หลังจากที่เราได้ไป เรียนเรื่องเรียนเรียนเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติเขียวนะครับ เราก็ได้ไปภาคสนามที่ จังหวัดจันทบุรีครับอำเภอแหลมสิงห์ตำบลบางสะเก้านะครับ ก็ จะเริ่มศึกษาที่ประวัติก่อนเลยนะครับ ขอเชิญเฟซกับนโมครับ
สวัสดีครับ
ก็หลังจากที่การปฏิวัติเขียวได้ไปทั่วทุกที่นะครับ ชุมชนนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ชุมชนนี้เนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาจากปฏิวัติเขียวได้ ซึ่งเราก็ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติและก็ไทม์ไลน์ของชุมชนนี้ครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมได้เลยครับ ก็เริ่มจากความหมายของชื่อนะครับ ความหมายของชื่อเนี่ยก็คือสมัยก่อนบริเวณตำบลบางสระเก้าเนี่ยเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์มากๆ เช่นมีทั้งป่าเบญจพรรณป่าไผ่ แล้วก็ช้างเนี่ยข้ามมากินพืชผลที่ตรงนี้ครับ ซึ่งช้างเนี่ยก็จะมาเป็นโขง โดยโขงเนี่ยเป็นคำเรียกของฝูงช้างนั่นเองครับ พอช้างมากินเนี่ยมันก็อิ่ม พอกินอิ่มมันก็นอน ซึ่งช้างเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมาก แล้วก็มาเป็นโขงด้วย พอนอนปุ๊บก็จะทำให้เกิดเป็นหลุมหรือว่าเป็นคล้ายๆสระครับ แล้วก็พอมีฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะมีน้ำขังอยู่ข้างใน ก็เลยเรียกเป็นสระ ซึ่งช้างก็กินแล้วก็นอนประมาณเก้าครั้ง ซึ่งก็เปิดเกิดเป็นเก้าสระ จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลบางสระเก้านั่นเองครับ
ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์นะครับ ในช่วงยุคก่อนปี สองห้าศูนย์สี่ นะครับ บางสระเก้านะครับ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีป่าและทรัพยากรที่มากมาย และก็มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายๆเกาะนะครับ ต่อมาในปี สองห้าศูนย์สี่ นะครับ มีการสร้างสะพานเกิดขึ้น เพื่อการคมนาคมกับพื้นที่อื่น ทำให้มีผู้คนมากมายนะครับ จากหลายชนชาติเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ เช่น คนมอญ คนใต้ คนยวน และคนชองที่ใช้คล้ายๆคนคนเขมรเป็นต้นนะครับ
ต่อมานะครับในปี สองห้าสองแปด ก็ได้เกิดปฏิวัติเขียวเกิดขึ้น โดยปฏิวัติเขียวหรือ Green Revolution เนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรครับ เช่นการใช้ปุ๋ยปุ๋ยเคมี ใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดศัตรูพืช แล้วก็การดัดแปลงพันธุกรรมข้าวครับ ซึ่งวิธีของปฏิวัติวิธีของปฏิวัติเขียวเนี่ยก็เป็นวิธีที่มีเกษตรกรบางส่วนใช้ เนื่องจากเป็นวิธีที่ได้รายได้มากนั่นเองครับ
ต่อมาในปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ เนื่องจากการทำนากุ้งทำให้รายได้ดีขึ้นนะครับ ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่อะหันมาทำนากุ้งมากขึ้นครับ ส่งผลให้ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับลดลง ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงก็คือ การที่มีพืชหรือผลผลิตจำนวนประเภทหนึ่งเพิ่มขึ้นมาจำนวนมากจนที่เหลือแบบว่าน้อยลงไปนะครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ได้มีการใช้เรือดุล ก็คือเรือดุลเนี่ยมันจะเป็นเรือที่มีอวนติดอยู่บริเวณหัวเรือครับ โดยเรือดุลเนี่ยปกติจะใช้อยู่ในบริเวณที่ทะเลลึก หรือว่าห่างออกไปจากชายฝั่ง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันดุลเข้ามาในบริเวณป่าชายเลนเลย ซึ่งก็ทำให้ทำลายแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ แล้วก็สภาพแวดล้อมก็เสียสมดุลด้วยครับ
ต่อมาในปี สองห้าสี่ศูนย์ ถึงปี สองห้าสี่สี่ นะครับ มีการประท้วงเกิดขึ้นครับ เพื่อให้แบบว่าลดการทำนากุ้ง แล้วก็รณรงค์เรื่องการใช้เรือดุนนะครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็มีแกนนำชุมชนเนี่ยออกมารวมตัวกันเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการขับไล่เรือดุนครับ และโดยการใช้ตัวทุ่นยางรถยนต์ครับ โดยทุ่นยางรถยนต์เนี่ยก็เป็นยางรถยนต์นำมามัดกับเชือกแล้วก็หล่อปูนครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์หนึ่งของมันก็คือเป็น บ้านป่าครับ
ในปี สองห้าสี่ห้า ถึงปี สองห้าสี่แปด นะครับ จากความสำเร็จในการที่ชาวบ้านได้ขับไล่เรือดุนออกไปแล้วทำให้มีผู้คนมาสนใจชุมชนนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นจุดสนใจ แล้วก็ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้บ้านปลาธนาคารปูขึ้นครับ แล้วก็ในปี สองห้าห้าแปด ถึงปี สองห้าห้าเก้า เกิดสภาพลเมืองขึ้นเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกัน ชุมชนก็เปิดให้เรียนรู้เกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต และก็ภูมิปัญญาของที่นี่ครับ สรุปแล้วคือชุมชนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิวัติเขียว แต่ว่าชุมชนนี้เห็นถึงผลกระทบของการปฏิวัติเขียวที่มีต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เลือกที่จะแก้ไขโดยการ อาศัยทรัพยากรและก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตอยู่ ซึ่งมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าการปฏิวัติเขียวครับ
ขอบคุณครับ
ก็หลังจากที่เราได้รู้ตอนนี้ก็คือน่าจะรู้ประวัติคร่าวๆของชุมชนแล้วนะครับ ก็ เราก็ก็น่าจะพอรู้ว่าทรัพยากรที่นั่นก็ดีมากนะครับ ก็ขอเชิญกลุ่มตัวมานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลุ่มเราก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติต่อวิถีชีวิตของคนภายในชุมชนนะครับ โดยผมจะเริ่มจากการอธิบายแผนที่ที่เห็นอยู่นี่ก่อนนะครับ ก็แผนที่นี้ครับก็จะเป็นแผนที่ระบุทรัพยากรภายในตำบลบางสาเก้านะครับ โดยเริ่มจากพื้นที่สีขาวบริเวณนี้ก่อนครับ ซึ่งพื้นที่สีขาวบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ อยู่อาศัยของคนภายในตำบลนี้ครับ ก็จะมาอยู่บริเวณนี้ครับ โดยสังเกตว่าจะมีแลนด์มาร์คที่สำคัญอยู่ก็คือวัดครับ ก็คือวัดบางสระเก้าอยู่บริเวณนี้ครับ โดยต่อมาครับ หลังจากที่มีคนมาอยู่อาศัยภายในพื้นที่แล้ว อาชีพหลักของคนคนส่วนใหญ่ในภายในชุมชนนี้ก็คือการทำเกษตรกรรมนั่นเองนะครับ โดยผมจะเริ่มจากพื้นที่การทำเกษตรกรรมประเภทแรกก่อนครับ ก็คือ พื้นที่การทำการเกษตรครับ โดยเห็น เอ่อพื้นที่สีเขียวเข้มบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่การทำการเกษตรในด้านของ รูปแบบนาเวียนครับ โดยหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวนาข้าวแหละหลังจากที่เขาทำนาข้าวเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วครับเขาในช่วงเดือนมกราคมเขาก็จะใช้เป็นเอ่อถั่วเข้ามาปลูกทำให้สามารถนำถั่วที่หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วไปขายต่อได้หรือว่าสามารถ พอเก็บเกี่ยวถั่วแล้วปล่อยให้ถั่วเป็นอินทรีย์วัตถุภายในพื้นดินแล้วก็สามารถทำให้มีสารอาหารสำหรับการปลูกครั้งต่อไปได้ หรือว่าจะใช้เป็น option อื่นก็ได้อย่างเช่นเออการใช้ปอหรือว่ากกเข้ามาทำ เข้ามาปลูกทำให้เกิดเกิดสามารถนำปอหรือกกไปทำแปรรูปเป็นสิ่งต่างๆ ภายในชุมชน ภายในชุมชนได้ค่ะ โดยอย่างต่อไปก็สำคัญเช่นกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ภายในตำบลนี้เลยครับ ก็คือนากุ้งครับ โดยนากุ้งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านล่างของชุมชนกับด้านบนของชุมชนเป็นบางส่วนนะครับ สังเกตจากบริเวณที่อยู่เนี่ยก็จะอยู่ติดริมน้ำของริมน้ำเพื่อให้ง่ายต่อการขนน้ำเข้ามาภายใน นาเพื่อเลี้ยงกุ้งนะครับ โดย ทรัพยากรต่อไปคือดินเลนน้ำเค็มครับ โดยดินเลนน้ำเค็มเนี่ยก็จะเป็นส่วนส่วนที่เรียกว่าสำคัญเช่นกัน เนื่องจากดินเลนน้ำเค็มก็จะเป็นดินอ่อนนุ่มชิ้นหนึ่งที่จะอยู่บริเวณริมน้ำนั่นเหมือนกัน ซึ่งดินเลนน้ำเค็มเนี่ยก่อให้เกิดสิ่งที่มา สภาวะเหมาะที่เหมาะสมสำหรับการเกิดป่าชายเลนนั่นเองครับ โดยป่าชายเลนเนี่ยครับก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวอ่อนที่เห็นอยู่ด้านริมเออริมน้ำของชุมชนทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญกับชุมชนเป็นอย่างมาก โดยป่าที่เราจะมาเจาะลึกกันเนี่ยคือป่าตะกาศใหญ่ครับ ก็คือเป็นพื้นผืนป่าที่เรียกว่าได้เป็นผืนป่าที่ติดต่อกัน แล้วก็ใหญ่ที่สุดภายในชุมชนครับ
ป่าชายเลนนะครับ สามารถพบได้ในบริเวณน้ำกร่อยและ ใกล้กับปากแม่น้ำที่ติดต่อกับทะเลครับ มีความอุดมสมบูรณ์ โดยมีทรัพยากรที่ชุมชนสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ ป่าตะกาศใหญ่เป็นป่าประเภทเดียวกับป่าชายเลนครับ เพียงแต่ป่าตะกาศใหญ่มีตะกาศอยู่ตรงกลาง จึงเรียกป่าตะกาศใหญ่ครับ มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในบางสระเก้าเลยครับ เนื่องจากนี้เป็นพื้นที่ที่อนุบาลสัตว์น้ำแล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อชุมชนครับ ป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่โดยชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากป่านี้ได้ถึง ห้า ประการครับ คือ หนึ่ง เป็นตู้ผลิตออกซิเจน เนื่องจากเป็นป่าที่มีต้นไม้จำนวนมาก จึงสามารถผลิตได้ดีครับ สอง เป็นยารักษาโรค เช่น สะโพกต้นจากนำเมื่อนำมาต้มจะสามารถรักษาอาการเมาแมงดาได้ครับ การเมาแมงดาคืออาการที่เกิดจากการได้รับพิษของแมงดาครับ สาม ป่าชายเลนสามารถช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติ เช่นรากของต้นโกงกางสามารถดูดซับสารเคมีได้ และเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ หลายชนิดครับ เช่น กุ้ง หอย ปูปลา สี่ เป็นอาหารให้ผู้คน เช่น ลูกจากสามารถกินได้ และสัตว์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนนำสามารถนำมากินได้ครับ ห้า สามารถนำพืชมาใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ เช่น นำใบจากมาทำเหละ เหละก็คือหมวกที่นำใบจากมาสานกันครับ ซึ่งสามารถใช้กันแดดแล้วก็กันฝนได้ครับ ในการทำเกษตร
น้ำของที่ตำบลนี้นะครับ จะมีอยู่น้ำสามประเภทอย่างแรกก็คือ น้ำจืด น้ำเค็ม แล้วก็น้ำกร่อยครับ น้ำจืดเนี่ยครับ เอ้ย น้ำเค็มเนี่ยครับ เป็นน้ำที่เกิดจากการที่น้ำทะเลจากอ่าวไทยหนุนขึ้นมา น้ำจืดมาจาก แม่น้ำจันทบุรี คลองพิ้วแล้วก็คลองสาบัวครับ ส่วนน้ำกร่อยเนี่ยครับ เป็นน้ำที่ทั้งสองทั้งทั้งน้ำเค็มทั้งน้ำจืดมารวมกันครับ น้ำจืดกับน้ำเค็มครับ เป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อชุมชนนี้ โดยการที่ว่าน้ำจืดอะครับ จะนำปลาจากน้ำจืดลงลงมาแถวชุมชนและน้ำเค็มก็จะทำหน้าที่เหมือนกันครับ ก็จะนำปลาจากน้ำเค็มขึ้นมาแถวชุมชนเหมือนกันครับ ซึ่งน้ำกร่อยครับ เราจะเห็นได้ว่าแถวชุมชนจะมีปลาหลายชนิดมาก เพราะว่าเกิดจากการมารวมตัวของน้ำทั้งสองประเภทครับ นอกจากการเอ่อจับสัตว์น้ำแล้วนะครับ ก็ยังมีประโยชน์ต่อการทำไร่ทำนาทำสวนทำ เกี่ยวกับพืชอีกด้วยครับ อย่างเช่นเราก็จะใช้น้ำกร่อยในการปลูก มะพร้าว แล้วก็ใช้น้ำจืดในการทำนาข้าวครับ ส่วนดินนะครับ ดินที่นี่มีสองประเภทหลักๆ ก็คือดินเลนและดินเปรี้ยว ดินเลนนะครับมีประโยชน์ต่อการทำเกษตร และการเจริญเติบโตของพืช ดินเลนครับเกิดจากการทับถมของ ตะกอน ดินจากแม่น้ำจันทบุรีเป็นส่วนใหญ่ทำให้เอ่อพัดพาพวกสารอาหารมาจากมาตามแม่น้ำครับ แล้วก็จะมีดินเลนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดินเลน น้ำเค็มครับ ดินเลนน้ำเค็มก็จะเป็นดินเลนเหมือนกันแค่จะมีน้ำเค็มครับ เออสามารถปลูกพวก พืชที่อยู่แถวป่าโกงกางป่าชายเลนได้ครับ เออส่วนดินเปรี้ยวนะครับ จะเป็นดินที่เกิดจากการที่มี ซากอินทรีย์วัตถุทับถมกันครับทำให้มีค่า พี เอช สูง เรียกว่าตะกากก็ได้ครับ เออ นาที่นี่นะครับ จะมีเก้าประเภทคือ นากก นาปอน นาข้าวโพด นาข้าว นาบัว นาถั่ว นามะพร้าว นามะนาว และนากุ้งครับ ขอบคุณครับ